สวัสดีครับ ผมซีนะครับ และคลิปนี้สนับสนุนโดยหมวกกันน็อก ไอ ดี หมวกไทยมาตรฐานโลก และเราอยู่กับหมวกกันน็อก ไอ ดี รุ่น E-tron วันนี้จะมารีวิว unbox แล้วก็ การใช้งานให้ดูให้ฟังนะครับ ให้ฟังว่าอันนี้ไป test มาแล้วใช้มาแล้ว หน้าตาเป็นยังไงผลการใช้งานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีละจุด นะครับก่อนอื่น มาที่การ unbox ก่อนนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรมาก เปิดมาก็จะมีถุงอ่าถุงพลาสติกที่ ถุงกันกระแทกเนาะเดี๋ยว เทเทเลย อืม เทออกมา นี่ถุงกันกระแทกให้ นะครับ แล้วก็จะมี สติกเกอร์ หนึ่งชุดแล้วข้างในก็จะมีโฟม กันกระแทกอีกหนึ่งชิ้นอันนี้เอาให้แมวเล่นได้นะ อ่ะในเมื่อเราเปิดกล่องเสร็จแล้วกล่องเราไม่ได้ใช้ก็ ทิ้งไป
We don't do that here.
อันนี้สติกเกอร์ก็จะติดไม่ติดแล้วแต่ตัวชูโรงอยู่นี่นะครับนี่คือ หมวกกันน็อกรุ่นใหม่จาก ไอ ดี รุ่นใหม่และลายใหม่ด้วยนะครับจะเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบ แต่ว่าเทคโนโลยีของ ID Helmet เนี่ยมันมีมากกว่าหมวกกันน็อกครึ่งใบธรรมดา อ่า นี่ครับเปิดให้ดู ปั๊บและนี่ก็คือหมวกกันน็อก ID Helmet รุ่น E-tron นะครับจะเป็นลายใหม่สีม่วง อ่าฟุ้งฟิ้งนะครับใครที่ชอบลายเจ็บๆก็อันนี้ก็สวยดี นะครับแล้วก็จะเป็นหมวกครึ่งใบทรงสปอร์ตนะมี winglet ข้างหลังนิดหน่อยให้ดูซิ่งแล้วก็อันเนี้ย winglet อันนี้ไม่ได้ยาวมากไม่ได้แบบเวอร์มากขนาดที่แบบใส่ใต้เบาะไม่ได้อันนี้ยังใส่ใต้เบาะได้อยู่นะครับสำหรับรถที่ใส่ใต้เบาะครึ่งใบได้หรือว่าเต็มใบอาจจะยังไม่อยู่
Agay.
ก็ใบนี้ใส่ได้เนาะในใต้เบาะเดี๋ยวมาดูทีละจุดนะครับชิวหน้า ขออนุญาตแกะ ชิวหน้านะครับเป็นชิวประหลอดอันนี้แถมมาให้เลย นะครับชิวหน้าเป็นชิวประหลอดแล้วก็เปิดได้แบบมีระดับมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับตัวล็อกจะอยู่ด้านข้างเป็นเดือยนี่เป็นเดือยตรงนี้เป็นเดือยนิดนึงก็มันจะล็อกเวลาล็อกล็อกไปมันจะไม่ได้เปิดแบบขึ้นมาง่ายมันต้อง งัดออกมานิดนึงมันถึงจะเปิดได้นะครับก็เป็นความ safety เป็นเรื่องของ safety แล้วก็เรื่องของ ไอ้ไม่ให้มันเปิดขึ้นมาเองหรือว่าเปิดง่ายเกินไปอะไรอย่างนั้น ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดก็มันจะเปิดได้มีสามระดับเนี่ยมีกลางเปิด กลางแล้วก็เปิดสุดนะครับเปิดสุดกลางปิดประมาณนี้ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีแว่นมีแว่นดำให้อีกชั้นหนึ่งแกะสติกเกอร์ก่อน แว่นดำด้านใน คือหมวกใบเดียวใช้ได้ขี่ทั้งเมืองนะครับ ใบเดียวจบ กลางวันกลางคืนได้หมด เดี๋ยวจะให้ดูฟีเจอร์อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวเปิดปิดรับลมนะครับ ด้านหน้ามีหนึ่งช่อง ลมเข้าจริงไหม อันนี้ลมเข้าหน่อยนึง ก็เข้าแหละ ถ้าปิดชิวนะ ถ้าปิดชิวก็จะรู้สึกได้ถึงลมที่เข้าตรงบริเวณกลางหัว แล้วก็จะมีแอร์เวนด้านหลังนะครับ เปิดปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็รู้สึกได้ถ้าขับความเร็วประมาณนึงนะครับ อ่ะ มาพูดถึง detail ของหมวกกันน็อกตัวนี้ ว่ามี detail อะไรบ้างนะครับ ตัวชิวหน้าเนี่ยถอดได้นะครับ ถอดได้มันจะมีตัวสลักล็อกก็ไม่ยากครับ ไม่ต้องดู manual เลย เป็นหมวกที่ใช้ความเข้าใจเอานะครับ อันไหนที่มันงัดได้ก็งัด อันไหนที่มันเปิดได้ก็เปิด แค่นั้นนะครับ เนี่ยเปิดแล้วก็บิด ตัวล็อกมีแค่นี้ ไม่ได้มีสปริงหรืออะไรด้านในนะครับ นี่ชิวก็ถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็มีขายเพิ่มด้วยสำหรับใครที่ชิวเป็นรอยหรือว่าอยากเปลี่ยนสีเขาก็มีมีให้เลือกนะครับ ลองไปดูใน Facebook Page แล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ของ ไอ ดี ได้ว่าเขามีสีอะไรให้เลือก ตัวนี้ทำงานง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก บิด แล้วก็ดึงออกนะครับ ถ้าคนที่นิ้วแข็งแรงก็จะดึงออกง่ายหน่อย ส่วนผมนิ้วอ่อนแอ ยากหน่อยนิดนึง ใส่เข้าไปไม่ยากครับ แค่ตัวล็อกตัวนี้ ส่วนแว่นเนี่ยจะมีตัว drop แค่นี้นะครับ ไม่ต้องออกแทบไม่ต้องออกแรงเลย ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ เวลาขี่ก็ไม่เขย่าไม่มีเสียง เนี่ยเขย่าให้ดูเนี่ย โคตรดีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่สำคัญที่สุดของหมวกกันน็อกใบนี้ ก็คือนี่คือหมวกกันน็อกครึ่งใบที่ทำชิ้นด้านข้างตรงแก้มนะครับ ชิ้นด้านข้างตรงแก้มเนี่ยจะเหมือนเหมือนกับหมวกกันน็อกเต็มใบ พูดง่ายๆมันก็คือหมวกกันน็อกเต็มใบนั่นแหละ แค่ตัดบริเวณคางตรงนี้ออกเพื่อความสะดวกในการใช้งานในเมืองมากขึ้น ก็ตัดตัดด้านคางออกแต่เหลือแก้มไว้ ซึ่งหมวกกันน็อกทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบทั่วไปตรงด้านแก้มเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรจะมีแค่โฟม ไม่ได้มี structure หรือไม่ได้มีโครงสร้างที่เอาไว้รับแรงกระแทกนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นส่วนที่เอาไว้เอาไว้รับแรงกระแทก แล้วก็ตัวหมวกกันน็อกใบนี้จะมีมาตรฐานใหม่ก็คือ อี ซี อี อาร์ สองสองศูนย์หก นะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุด แล้วก็หมวกกันน็อกใบนี้ราคาถูกมากนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท กับมาตรฐานระดับโลก ก็ที่เขาบอกก็คือเรื่องจริงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีมอกด้วย ตัวนี้ความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะอย่างที่บอกว่าเขาเสริม structure เสริมโครงสร้างด้านข้าง เพื่อให้มันสามารถรับแรงกระแทกได้ ซึ่งเขาก็ test มาแล้วว่าตรงเนี้ยมันรับแรงกระแทกได้จริงนะ มันก็ปลอดภัยกว่าหมวกกันน็อกครึ่งใบธรรมดาทั่วไป เป็นการล็อกแบบ clip lock ก็ใส่ง่ายสะดวกสะดวกดี ปรับครั้งเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ใส่ได้สบายๆนะครับ นวมถอดได้เหมือนหมวกกันน็อกทั่วไปปกติหมวกหมวกกันน็อก ไอ ดี น่าจะถอดได้ทุกอันอยู่แล้ว อันนี้ก็ถอดได้นะครับ มีช่องสำหรับใส่แว่นนะครับ ช่องสำหรับใส่แว่นสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดี อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีรูสำหรับใส่ขาแว่นได้ ไม่หนีบ ไม่หนีบหัว มีช่องเว้าสำหรับบลูทูธ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ มีช่องเว้าสำหรับบลูทูธอยู่ด้านในนะครับ ใครที่จะใช้ อ่า รับสายโทรเข้าโทรออก อ่า สำหรับ ไลน์แมน สำหรับคนที่ขี่ Delivery ก็สะดวกหน่อยนะครับ สามารถใส่ชุดบลูทูธได้ มีช่องรูไว้ให้พร้อม ซึ่งหมวกกันน็อกใบเนี้ย รุ่นเนี้ย รุ่น E-TRON เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ M นะครับ L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีทั้งหมด สี่ ไซส์ คนที่ใช้ไซส์ S ก็อดไป เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ แบบไม่มีชิลนี่แหละ นี่ ก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ S เนี่ย เนี่ย แก๊บแก๊บเรียบร้อย ไซส์ S มันอาจจะเหลือ เหลือหัวตรงนี้นิดนึง เอานิ้วยัดเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นไซส์ M ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถามว่าไซส์ S ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ แต่ว่าก็ต้องรัดคางให้มันแน่นหน่อย บีบแก้มไหม ไม่บีบ ไม่มีอะไรบีบเลย แล้วก็เวลาที่เราใส่ชิลแล้วเนี่ย พอปิดชิลระยะที่ชิลมันลงมาหมดนะครับ ระยะที่ชิลมันลงมาหมด ความเร็วประมาณ หกสิบ เนี่ย หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ย ลมแทบไม่ช้อนเลย คือเวลาเราขี่เราก็ได้ยินเสียงลมอยู่แล้วแหละ แต่มันจะไม่ได้มีเสียงลมที่แบบเสียงหวีดหวีดพอนึกออกใช่ไหม เวลาที่เราขับรถที่มันความเร็วสูงหน่อย มันจะมีเสียงหวีดของลมเสียงแบบเหมือนเป่านกหวีดที่มันแทรกเข้ามาตามหูตามช่องหูตามช่องลมต่างๆ ถ้าเป็นความเร็วประมาณ หกสิบแปดสิบ เนี่ยไม่เจอเลย แต่ถ้าเป็นความเร็วร้อยขึ้นไปนะ ถ้าเราหันข้างเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงอยู่บ้าง เพราะว่ามันเป็นหมวกเปิดคางเนาะ มันก็จะมีลมย้อนขึ้นมาทำให้เกิดเสียง ก็อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าหมวกกันน็อก ไอ ดี รุ่นนี้นะครับ เป็นหมวกกันน็อกที่เหมาะกับการใช้งานในถนน ก็ใช้งานกับ street ใช้งานขี่ไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนั้น ใช้สกูตเตอร์ขี่ไปจ่ายตลาดความลับท่านไม่ได้เป็นหมวกกันน็อกสำหรับทำความเร็วหรือออกทริปอะไร ถ้าจะซื้อไว้เพื่อใช้งานจริงๆ อันนี้เป็นหมวกกันน็อกที่ผมใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออแม่งเจ๋งว่ะ แล้วก็ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ข้อติข้อเสียอย่างเดียวก็คือไซส์สำหรับคนไซส์เล็ก หัวผมอย่างเงี้ยไซส์เล็กอย่างเงี้ยไม่มี แต่ว่าถ้าเป็นคนหัวมาตรฐานของผมหัวผมเล็กกว่ามาตรฐานหมายถึงหัวนะ เล็กกว่ามาตรฐาน แต่ถ้าเป็นหัวใหญ่แบบมาตรฐานเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้ก็ใส่ได้ทั่วไป ใครที่อยากจะซื้อหมวกกันน็อกครึ่งใบใบต่อไป อันนี้เป็นหนึ่ง item ที่ผมแนะนำเลย เพราะว่าอันนี้ลองใช้เองละ ใช้ขี่ดูประมาณชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง คือเอาตามตรงนะ นี่คือหมวกกันน็อกครึ่งใบใบแรกในชีวิตผม แล้วผมไม่เคยใช้หมวกกันน็อกครึ่งใบมาก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย ถ้าจะให้ติข้อเสียของหมวกกันน็อกใบนี้ก็คือว่าหัวผมเนี่ยเป็นไซส์ห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบหก เซน หมวกกันน็อกใบเนี้ยขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นคนหัวเล็กหัวลีบก็อดหมวกกันน็อกใบนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่ใช้หมวกไซส์ M ขึ้นไป ถึงจะสามารถใช้ใช้หมวกใบนี้ได้ คือมันจะหลวมนิดหน่อย ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่มันจะหลวมนะครับ หลวมเลย แต่ผมถือว่าหลวมเลย แต่ทั้งๆที่หมวกกันน็อกใบนี้มันหลวม มันกลับกลายเป็นหมวกที่เก็บเสียงได้ดีมากในระยะความเร็วที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ แต่ถ้าเกินร้อยขึ้นไปก็ใช้หมวกกันน็อกเต็มใบเถอะ คือมันมันเป็นการโจทย์การใช้งานคนละอย่างอยู่แล้ว คือถ้าใช้หมวกใบนี้เพื่อขับขี่สกูตเตอร์ใช้งานในชีวิตประจำวัน ผมว่าหมวกกันน็อกใบนี้เป็นหมวกที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นหมวกที่ราคาดีไม่ บ้านแตกนะครับ ซื้อเป็นหมวกเสริม หมวกเพิ่ม หรือเป็นหมวกที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย หมวกกันน็อกใบนี้เป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบที่มีฟีเจอร์เหมือนกับหมวกกันน็อกเต็มใบหนึ่งเลย ชิลถอดได้ถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็เป็นชิลกันแตก นี่เปลี่ยนชิลได้ มีแว่นในตัว วัสดุแข็งแรง แล้วก็ด้านข้างมี structure มีโครงสร้างเสริม นวมด้านในถอดได้ ตรงข้างเป็นคลิปล็อก แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แว่น มีช่องเว้าสำหรับบลูทูธอยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีทั้งหมด สี่ ไซส์ ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ ใครที่สนใจว่าจะอยากได้หมวกกันน็อกอีกหนึ่งใบไว้ใช้งานในเมืองที่แบบความเร็วไม่ได้สูงนะครับ ขี่ไปขี่มา อันนี้เป็นตัว choice เป็น choice ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็นอกจากลายนี้ก็ยังมีลายแบบสีพื้นสีธรรมดา ใครที่ไม่แบบไม่ได้ชอบลายหวือหวาอะไร แต่ว่าที่แนะนำเลยเนี่ยคือว่ามันเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบ สำหรับผมความปลอดภัยสำคัญที่สุด เรื่องอื่นผมไม่ค่อยได้สนเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ถูกดีมาตรฐานปลอดภัย แล้วก็ออปชั่นเต็ม ลองดูนะครับ ใน Shopee มีขาย มีขายทั่วประเทศแล้วล่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับหมวกกันน็อก ID E-TRON ตัวใหม่ มาตรฐาน ECE อาร์ สองสองศูนย์หก อย่างที่บอกราคา หนึ่งพันสามร้อย กับมาตรฐานสูงขนาดนี้คงจะไม่ได้มีหลายยี่ห้อนะครับ ใครที่อยากได้หมวกกันน็อกที่มันปลอดภัย อันนี้คือหมวกกันน็อกที่แนะนำ สำหรับคลิปนี้ก็มามาช้านะครับ เพราะว่าลาไปก่อน สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามชม เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่าความแข็งแรงของหมวกกันน็อก ECE อาร์ สองสองศูนย์หก หรือมอกเนี่ยให้ดูว่าหมวกกันน็อกใบนี้มันแข็งแรงจริงๆ โดยที่เราจะเอาหมวกกันน็อกที่มีมาตรฐานมอกเหมือนกันเนี่ยมาเปรียบเทียบกับหมวกกันน็อกใบนี้ มันจะแข็งแรงขนาดไหน ติดตามชมครับ